ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนตลาดนัดจตุจักรนะครับก็เดี๋ยวพาแบบทุกคนเดินดูบรรยากาศเนาะอันนี้คือเราอยู่โซนด้านหลังนะครับซึ่งโซนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบร้านขายของแล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็น มิกจตุจักรนะครับก็ให้ดูบรรยากาศเนาะบรรยากาศแบบดีมากเลยคือคนเยอะมากฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆโซนสตรีทฟู้ดนะครับไปเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า โซนร้านขายของเนาะ ไหนดูซิ เยอะแยะเลย คุยด้วย ไหน ซื้อสิ ที่เขาเริ่มตั้งแล้วตลาดอ่ะ เป็นตลาดกลางคืนเนาะ ก็จะ เริ่มเอาของมาตั้งขายอยู่บริเวณริมทางนะครับอันนี้คือที่เห็นนี่นี่เราลงมาจากตรงนี้ ชั้นบนนี้ก็จะเป็นแบบโซนอาหารนะครับ ถ้าใครบอกว่าหิวข้าวไปกินตรงนู้นได้ food court ของมิกจตุจักรนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเดินอ้อมออกไปด้านหน้าแล้วก็ไปลง เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนะครับประตูสอง ลอง พาเดินดูบรรยากาศกัน นี่มีเสื้อด้วย เสื้อกระทิงแดง อ๋อ คือแบบว่า ร้านค้าเยอะแยะเลยเสื้อผ้าก็เยอะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้ อันนี้ก็คือ อ๋อนี่ เขาเริ่มแบบว่าเอาสินค้าออกมาตั้งริมถนนกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืน เดินเล่น อ๋อ นี่ไง ของขายเยอะแยะ <laughs> แต่มันสว่างเกินเนาะ ไฟ มาดูด้านนี้ อุ๊ย ร้าน ขายของอุ้ยถุงเท้าถุงละเท้ายี่สิบบาท อืมมีอันนี้ด้วยอ่ะ จักสานเครื่องจักสาน กางเกงสองร้อย อ๋อของกิน โอ้นี่ไง กระเป๋าอะไรแบบต่างๆนานาเยอะแยะเลยทุกคน ป้าหวาย ร้านป้าหวาย มีแบบว่าสบู่สบู่ กลิ่นหอม กระเป๋าก็มีนั่นเห็นไหม ตรงนี้ออก เนี่ยเชื่อมตอนนี้เชื่อมต่อกับมิกจตุจักรได้นะครับ ไปกินข้าวที่มิกได้ ให้ดูบรรยากาศคน กำลังเดินกัน ชิลมาก อืม ส่วนด้านในปิดร้านหมดแล้วเนาะ ถ้าแบบช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มอันนี้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับก็คือให้ออกมาเดินแถวนี้แหละมาเดินแบบโซนตามถนนหนทางเนี่ยร้านค้าเขายังไม่ปิดเนาะตามแบบโซนถนนแต่ว่าด้านในปิดหมดแล้ว โอ้โห เห็นไหม คนก็ออกมาเดินเล่นกัน มาเดินดูของมาเดินดูบรรยากาศอะไรนะครับ ช่วงกลางวันก็คือเดินเข้าไปในซอกซอยไปซื้อของเฮ้ยอ๋อชุดหมาเนี่ยว่าชุดกำลังจะบอกว่าชุดลาบูบูไม่ใช่มันคือชุดหมา เสื้อผ้า ของใช้ เดินต่อเดินต่อ มีมีชุดช้างด้วย เนี่ยที่เราเดินแบบมา ก็ถ้าใครจะออกเลยก็คือเดินไปแล้วก็ออกไปด้านหน้านี้ได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปเพื่อไปลง เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร เสื้อผ้า อืม เป็น เนี่ยใครจะกลับก็ออกตรงนี้ได้ออกไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เดินไปที่ บี ที เอส หมอชิดหรือว่า เอ็ม อาร์ ที จตุจักรได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปตรงนี้เพราะว่าเราจะไปลงที่ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร เดินดูของ เป็น feel ตลาดตอนกลางคืนนะครับ จตุจักร ก็คือสามารถเดินได้กลางวันนะแล้วก็มาเดินตอนช่วงเย็นช่วงค่ำได้ อันนี้อาจจะไม่ได้เดินแบบพาดูของเยอะนะให้ดูบรรยากาศตอนช่วงค่ำๆเลยนะฮะ feel แบบว่า มาเดินตลาด เดินกลางถนนกันเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีรถเนาะ นี่อันนี้คือเป็นร้าน เอ่อนั่งดื่มนั่ง drink นะครับ มีแบบว่าดีเจ ต่างชาติก็จะมานั่งกันเยอะ มาเอาละ อ่าเตรียมตัว สามสองหนึ่ง เออยังไม่มา โอ้ ด้านนี้ก็มี มีสองฝั่ง นี่เป็น feel แบบว่า เอ่อ อุปกรณ์ ใส่ หัวเวลาแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์ ด้านนู้นก็มีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ไฟ สวยมาก บรรยากาศจตุจักรกลางคืน เนี่ยด้านในเขาปิดหมดแล้วนะตอนนี้ก็คือช่วงทุ่มหนึ่งก็จะเหลือเฉพาะ โซนด้านนอกนะครับ นี่กางเกงช้างหนึ่งร้อยบาท บรรยากาศครับ รองเท้า เฮ้ยหมอนน่ารักจังเลย มีเสื้อกีฬาเอ้ยไม่ใช่เสื้อกีฬา <laughs> เสื้อช้างมีหมวกด้วยใบละร้อยห้าสิบ โอ้เสื้ออ่ะเดินต่อเดินต่อ เสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เนี่ยเสื้อยืดนะครับชุดนอนนะหนึ่งร้อยบาทนะครับ เสื้อผ้าก็เริ่มต้นกันอยู่ที่แบบหลักหลักสิบหลักร้อยเนาะ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ Chatuchak Market นะครับกรุงเทพมหานครนะ Bangkok Thailand นะครับ นี่สีเหลืองๆตรงนี้คือห้องน้ำนะถ้าใครจะมาก็คือห้องน้ำจะเป็นแบบอาคารเหลืองอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ย toilet สาม ไหน รองเท้า รองเท้าสองร้อยแปดสิบสองคู่ห้าร้อย โอ้ ร้านค้าร้านค้า อ่ะ ให้ดูฝั่งนี้บ้างให้ดูฝั่งนี้บ้าง <laughs> ให้ดูคนละฝั่ง เนี่ย ร้านค้า โอ้โห คนเยอะ คนมาเดินแบบ ช้อปปิ้งกัน อันนี้เป็นว่าเป็นแบบว่าร้านนวดนะฮะ ตอนนี้ก็เดินมาอันนี้เป็นประตูสามนะครับโอ้นี่ของกิน มีร้านปลาหมึกด้วย ส่วนด้านในก็อาจจะมีบางร้านที่ยังพอเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีแล้วเสื้อผ้าร้อยหกสิบบาท โอ้ ลมแรงมาก <laughs> ลมแบบว่าเริ่มพัดมาเพราะว่าตอนนี้คือเอ่อประมาณหนึ่งทุ่มแล้วฝนอาจจะมานะครับถ้าฝนมาก็ตัวใครตัวมันนะทุกคน <laughs> วิ่ง <laughs> นะบรรยากาศแบบชิลมากเลยอะ เนี่ยมาเดินช่วงนี้แหละมันจะสบายนี่ตัวเสื้อตัวละหกสิบห้าบาท หกสิบห้าบาท สองตัวหนึ่งร้อยเนี่ยเสื้อช้างช้างช้างขาว ยาวๆไป นี่ เดินร้านค้านะครับ พาเดินจตุจักรตอนเย็นๆนะครับเย็นๆค่ำๆกลางคืนนี่เสื้อตัวละร้อย ด้านหน้าโอ้โห เต็มเลย ด้านนี้ก็ตัวละสองร้อยบาทนะครับ นี่นี่นี่เสื้อแบบ อุ้ยเต็มเลยอ่ะคนเต็มเลย กางเกงก็สองร้อยเสื้อก็สองร้อย เดี๋ยวเดินต่อ เนี่ยสองฝั่ง เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ นี่ เสื้อตัวละร้อยห้าสิบ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราพาเดิน <laughs> เราพาเดินดูบรรยากาศแบบว่าตลาดจตุจักรนะฮะตอนนี้หนึ่งทุ่มนะครับ อืม วิ จุ่มปะเนี่ยกระเป๋าน่ารักเนาะ เฮ้ยชุดนี้แบบเฮ้ยอยากได้ชุดนี้ อู้อยากได้สีน้ำตาล ได้เนี่ยอยากได้สีน้ำตาล อุ้ยน่าสนใจนะเนี่ย เข้าไปดูกันนะ นี่ก็คือชุดนี้ไปเลยจบๆเนี่ยมีชุดมีสีดำด้วย อืม เนี่ยสีดำชุดดำแต่ชุดน้ำตาลก็น่ารักอยู่นะ
ไปเดินป่า
ใช่แล้วนี่ ไปแบบเดินป่งเดินป่าไปอะไรอย่างนี้ ใช่นะ นี่ไงมันมีแบบกางเกงอยู่ได้ อุ้ยนี่เนี่ยกางเกงบาง บางบาง นี่นี่นี่ นี่นี่ อ่า แอนดาลาโก นี่ไงกางเกงโอ้แต่อันนี้มันหนาหน่อยหนึ่งนะ ไปเดินต่อไป โอ้ ของฝากร้านหมวกร้านหมวก โอ้ร้านหมวกร้านอะไรไปทางนี้ดีกว่า ไปไปเดินเดินเดิน อ๋อ ร้านเคส เคสมือถือนะครับ สามฟรีหนึ่งนะครับสามฟรีหนึ่ง เออ โอ้ ตอนนี้เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับจนใกล้ที่จะถึง เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรแล้วนะครับนี่ด้านนี้ก็จะมีแบบว่าร้านขายของแบบเยอะแยะมากมาย ด้านหน้า เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรแล้วก็ตึกแดงก็อยู่ด้านหน้านะครับถ้าใครแบบว่าอยากมาตึกแดงก็สามารถที่แบบเดินมา จาก เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรแล้วก็ไปประตู ประตูหนึ่งนะครับ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรประตูหนึ่ง ไปตึกแดง ถ้าประตูสามอันนั้นจะไปอตกนะฮะ ถ้า เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรประตูสองก็มาตลาดนัดจตุจักรนะครับ ร้านเสื้อยืด กระเป๋า เยอะแยะมากมาย นี่คือตลาดนัดจตุจักรตอนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จริงๆตลาดนัดจตุจักรเขาก็จะมีแบบขายประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์กลางวันนะครับวันศุกร์เนี่ยเขาก็จะแบบขายตอนกลางคืนอ่ะนะ ขายตอนค่ำๆ feel แบบเป็นตลาดนัดตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นตอนกลางวันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะประมาณหนึ่งทุ่มเขาก็ยังขายต่อเนื่องกันอยู่แบบทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยนะก็จะ เริ่มเนี่ย ตอนนี้คนทยอยทยอยมาซื้อเยอะแยะเลย ก็จะประมาณแบบดึกๆหน่อยนะเขาก็จะเริ่มเก็บนะครับเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นแบบวันสุดท้าย ของสัปดาห์เดี๋ยววันจันทร์ก็คือจะอาจจะไม่มีขายพอวันอังคารปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มขายต้นไม้นะครับอังคารพุธพฤหัสขายเป็นตลาดต้นไม้แทนนะครับ อังคารพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะวนไปอีกทีนึงคือวันจันทร์ก็ไม่มีอะไรอังคารพุธพฤหัสก็เป็นต้นไม้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับร้านโหเสื้อ <laughs> น้องน้องแพะน้องแกะ เสื้อ เสื้อสองร้อยสองร้อย อันเนี้ยหมดแล้ว ประมาณนี้ นี่ฝั่งด้านนี้ก็มีขายนะจริงๆมันมีสองฝั่งตลาดมีสองฝั่งสามารถเดินเล่นได้สองฝั่งนะครับแต่ว่าเราก็พาดูแบบคร่าวๆเนาะ เนี่ยเดินไปตรงนี้ก็ถึงที่ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรแล้วนะครับอันนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรประตูสองเห็นไฟด้านหลังไกลๆตรงนู้นจะเป็นตึกแดงนะครับหรือว่าบางซื่อจังชั่นเนี่ย ตึกแดงวินเทจนะครับ ร้านค้า เดิน นี่ เห็นนะ ร้านขายของเยอะแยะ ไปทุกคน มีด้านข้างนี้ก็มีนะครับ ถ้าเราเดินวนกลับไปก็คือจะเป็นแบบวนไปตึก <laughs> บาง ตึกอ่ามิกจตุจักรเหมือนเดิมอันนี้เราเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกตรงฝั่งด้านนี้นะครับเพื่อที่จะไปรถไฟฟ้านะครับ ถ้าใครจะมาก็คือมาประตูสองได้ครับเนี่ยสามารถที่จะลงลงฝั่งนู้นก็ได้ลงฝั่งนี้ก็ได้นะ ถ้าลงฝั่งทางนู้นนะครับก็จะไปโซนที่เป็นแบบ โซน อ่าที่ อยู่แบบใต้ต้นไม้มันจะเป็นโซนที่คนชอบเดินกันอยู่นะ กำแพงเพชรประตูสองนะครับ